อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความสันติสุข ความเมตตาปราณี ความจำเริญนะคะ จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่บรรดาสาวสาวสาวทั้งหลายนะคะ ก็คือสามสาวด้วยกัน เออ สี่สาวสี่ รวมซุลฟาหนึ่ง สี่สาวนะคะ ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่า ก็เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย ครูได้อธิบายนะคะ ในส่วนของเอ่อสุเราะห์ อัลฟาติฮะห์นะ ครูได้สอนไปแล้ว วันนี้แหละครูจะได้ฟังเสียงของ แต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีเสียงไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหน แต่ว่าก่อนที่ครูจะ ฟังเสียงนักเรียนเนี่ย เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนฟังให้ดี أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين อามีน อ่ะ คนแรกที่จะเปิดไมค์มาอ่าน ก็คือรอยฮานค่ะ เชิญค่ะ
อ่านเลยไหมจ๊ะ
รอยฮาน อ่านเลยค่ะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
อ่ารอยฮานตรงนี้รอยฮานเดี๋ยวฟังก่อนอย่าให้เป็นออลอาร์อาร์อาอาร์รออาร์รออย่าให้เป็นออลอย่าให้อย่าให้หนาอย่าให้ตัวฮัมซะห์อลิฟฮัมซะห์หนาเกิน อัลรอฮ์มา อัลรอฮ์มา
الرحمن الرحيم
ฮีมตัวนี้ฮาเล็กนะ อัลรอฮ์มานิรรอฮีมฮีมเอาใหม่
الرحمن الرحيم
ถ้ารอฮีมเป็นฮาใหญ่ อัลรอฮ์มานิรรอฮีมฮีมเห็นไหมฮาเล็กเสียงจะแหบ
الرحمن الرحيم
โอเค
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
นัส
اهدنا
ตัวซีนเดี๋ยวเดี๋ยว
الصراط
เดี๋ยวไรฮานตัวซีนต้องพ่นลมให้เยอะกว่านี้หน่อย
المستقيم
อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมมุสตะกีม
اهدنا الصراط المستقيم
อืม
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
โอเคก็ต้องค่อยๆปรับไปในเรื่องของตัวอักษรนะ ต่อไปตัวที่หนูจะต้องแก้ก็คือตัวฮาเล็ก แล้วก็ตัวกอฟมุสตะกีมแต่เมื่อกี้หนูอ่านมุสตะกีมนะต้องแก้ด้วยนะคะ ต่อไปดาเนียค่ะ อ่าปิดไมค์ด้วยค่ะ ใครที่ไม่ได้อ่านปิดไมค์เลย อ่านเสร็จแล้วปิดไมค์เลยค่ะเออเสียงจะได้ไม่เสียงจะได้ไม่ตีกันดาเนียค่ะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
อ่าดาเนียอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
بسم الله.
ดาเนียฟังดาเนียเวลาหนูอ่านเนี่ยหนูหยุดนิดนึงฟังครูด้วย อ่าตรงอาอูเนี่ยตัวอีนตรงคำว่าอูเนี่ยตัวอีนค่ะเอาใหม่อาอู
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت أنعمت عليهم.
อ่าด้านนี้ต้องพ่นลมที่ตัวซอสนิดนึง ซีรอซีรอต้องมีเสียงอย่างนี้ด้วยเอาใหม่
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
โอเคปิดไมค์เลยจ้ะอันนิซะจ้ะ
จ้ะ
อุ้ยตกกระจาย <laughs> จ้าโอเค
เอาเลยไหมจ๊ะ
อ่านเลยจ้ะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
หยุด
إياك نعبد
มาลิกิยามิดดีนเอาใหม่
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
อามี
รู้สึกว่าจะ
น
รู้สึกว่าจะตอดจอดปั๊มเติมออกซิเจนบ่อยเหลือเกินนะเนี่ย ยังไงวะ ไกริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะแหมจอดปั๊มเติมแก๊สบ่อยเหลือเกินนะเธอเนี่ย ต้องฝึก หายใจให้ยาวๆกว่านี้หน่อยนะจอดปั๊มบ่อยเหลือเกินในวรรคนึงเนี่ย แหมแวะปั๊มเรื่อยเลยทำไมล่ะแก๊สจะหมดไง เติมแวะเติมออกซิเจนบ่อยเหลือเกินล่ะ อ่ะโอเค ขำขำก็ อ่าสรุปแล้วเนี่ยวันเนี้ยที่ครูเข้ามาเนี่ยคือจะมาให้อ่านฟาติฮะห์ให้ฟังจากที่ครูได้ สอนไปเมื่อครั้งที่แล้ว
ค่ะ
ก็หลายคนนะก็คือทั้งสามคนเนี่ยแต่ละคนก็จะมีข้อผิดพลาดที่แตกต่างกันไปแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกก็ในเรื่องของตัวอักษรนั่นแหละ ต้องแต่ว่าก็ต้องค่อยๆค่อยๆปรับกันไปนะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย ครูจะให้ดูเลยว่าเดี๋ยวเปลี่ยนซูเราะห์เนี่ย เดี๋ยวครูจะให้ดูเลยอย่างสมมติอายะแรกเนี่ยครูจะให้เธอนับเลยว่า ฮาเล็กมีกี่ที่ที่ต้องออกเสียงแบบเนี้ยมีกี่ที่ตัวอีนมีกี่ที่ในอายะนี้ ครูจะให้นับตัวที่สำคัญสำคัญที่ว่าส่วนใหญ่คนจะออกผิดๆเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้นับตามอายะเลยว่าอ่ะสมมติอายะนี้มีตัวซอสสองสามที่เงี้ยครูจะให้นับเลยว่ามีกี่ที่แล้วก็ในในจำนวนเนี้ย เราจะต้องออกเสียงให้แบบแบบให้เหมือนกันทุกทุกทุก จำนวนที่มีอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ในวันพรุ่งนี้เออครูบอกก่อนนะว่าพรุ่งนี้เนี่ยพอดีว่าครูมีงาน ถ้าครูกลับมาทันอินชาอัลลอฮ์ ก็ สอนตามปกติแต่ถ้าครูไม่ทันมาไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวครูจะบอกในไลน์กลุ่มเพราะว่าพรุ่งนี้ครูไปร้องนาชีที่อ่ามัสยิดดาริสุนนะแล้วครูไม่รู้ว่า เขาจะให้ให้ร้องกี่ช่วงยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครูจะไลน์บอกในกลุ่มอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
เออช่วงนี้มันหน้างานด้วยต้องต้องนี่นิดนึงเดี๋ยวพอพ้นหน้างานไปเนี่ยจะไม่ไม่พ้นพ้นงานพ้นหน้างานไปก่อนทีนี้ก็ได้เรียนยาวไปยาวไปแล้วทีนี้อินชาอัลลอฮ์ ก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็เจอกันเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวอย่างไรก็ตามเนี่ยครูก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะขอพระองค์ได้โปรดคุ้มครองพวกเธอแล้วก็ครอบครัวของพวกเธอทุกคนเลยนะให้พ้นจากโรคร้ายต่างๆนะพ้นจากภัยอันตรายต่างๆพ้นจากสิ่งที่เลวร้ายต่างๆแล้วก็ขออัลลอฮ์ได้โปรดประทานสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงให้กับพวกหนูทุกคนนะแล้วก็ครอบครัวของพวกหนูด้วยนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ขออัลลอฮ์ประทานริสกีที่เพิ่มพูนริสกีที่พอเพียงริสกีที่ฮาลาลให้กับตัวของหนูแล้วก็ครอบครัวของพวกหนูตลอดไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็เจอกันเพียงเท่านี้นะคะอินชาอัลลอฮ์
ค่ะ
เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้หรือถ้าพรุ่งนี้ครูกลับมาไม่ทันเดี๋ยวครูโทรบอกครูจะไลน์บอกนะคะแต่ก็จะพยายามกลับมาให้ทันอินชาอัลลอฮ์ค่ะ
ค่ะ
เออซุนฟา อยากฟังเสียงซุนฟาน่ะอ่านให้ฟังหน่อยได้เปล่า ซุนฟาอ่านฟาติฮะห์ให้ครูฟังหน่อยได้เปล่า ได้ไหมซุลฟาเลือกเอาจะอ่านฟาติฮะห์หรืออ่านอัลฮัม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาละมีน อัลเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยามิดดีน อิยากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอีน อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอ ตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีนอามีน้
โอ ยจะรีบไปไหนเหรอจ้า โอ้โห ซุนฟาต้องมาเรียน
ทำไม
ซุนฟาต้องมาเรียนซุนฟาคะซุนฟาหนูต้องมาเรียนกับพวกนี้นี่ทุกวันเลยนะโอเคไหม อินชา
อ่าน
อินชาอัลลอฮ์นะคะให้เก่ง ดีไม่ดีนะซุนฟาแซงพวกนี้นี่ทำไงเนี่ยพวกนี้นี่แอบร้องไห้แน่เลยครูว่า โอเคเดี๋ยว วันนี้นะคะเราเจอกันเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะอินชาอัลลอฮ์ค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาอ่านดุอาปิดประชุมพร้อมกันค่ะ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามจ้ะ